สวัสดีครับ ผมมี Honda Civic FD นะครับ ปี สองพันครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด VTEC เกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาที่แบบว่าเดิมมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ เห็นไหมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้าชุบโครเมียมครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ เห็นไหมนะครับ จัดจ้านนะครับ จานดิสหน้าดิสหลังพร้อมเลยนะครับ เอ บี เอส พร้อมนะครับ มาแม็กพร้อมขอบ สิบหก นะฮะ สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมยางพร้อมใช้เลยนะครับ คันนี้พรีเมียมนะครับ แน่นอนนะครับ พร้อมปลายท่อไทเทต่างหากนะครับนะฮะยางอะไหล่ใหม่ๆนะครับ เห็นไหม accessory ครบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างนะครับ accessory กันทรงกันสาดนะครับ ครบเครื่องครบครันเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด VTEC นะครับ สวยๆ แบบนี้เลย iVTEC นะฮะเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับนะฮะเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่ จี เอส นะครับอ่าเห็นไหมสวยๆ แบบนี้เลยมอกชัดเจนพี่นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เห็นไหม Civic FD นะครับ จัดให้เลย ภายในนะครับ ภายในนะฮะพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ สวยๆ แบกมือพร้อมใช้นะครับ เห็นไหมระบบเครื่องเสียงวิทยุนะครับ เห็นไหมนะฮะฟัง เอฟ เอ็ม ได้เล่น ดี วี ดี ได้ แล้วก็ภายในนะครับ ระบบปรับอากาศเป็นนะฮะ manual ดิจิตอลนะครับ โอ้โห feel แบบเหมือนขับยานอวกาศเลยแอร์แบ็กครบทุกจุดนะครับ เบาะเรา restore ให้ใหม่นะครับ หุ้มให้ใหม่เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับ ไม่มีรอยด่างเลยนะครับ เห็นไหมที่วางแขนนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับนะฮะที่เก็บของก็กว้างนะครับ เห็นไหมนะครับแอร์เย็นเพลงพอแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านหลังเลยนะครับ ภายในด้านหลังเป็นประตูนะครับ ไฟฟ้า center lock เหมือนกันนะครับอ่าเราเนี่ยเห็นไหมเป็นกุนปุ่มกดนะครับเนี่ยกระจกข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีภายในนะครับที่วางแขนพร้อมนะครับ ที่วางแก้วพร้อมไม่มีรอยด่างแต่อย่างใดนะครับ เบาะใหม่ๆ แน่นอนพร้อมใช้นะครับ สวยๆ ดูง่ายสบายตาแบบนี้นะครับ จัดให้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมขอสรุปราคาให้เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับแน่นอนครับคันนี้สวยๆ คุ้มๆเลยนะครับ พี่ๆลองสอบถามมาได้เลยนะครับนะฮะคุ้มๆแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับ original นะครับนะฮะภาพรวมแล้วนะครับพี่เห็นนะฮะนะครับ สวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลได้ที่ S I S C ห้าห้าแปด นะครับรถบ้านสมชายเรานี่เองนะครับนะฮะวันนี้เช็คข้อมูลศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนนะครับนะฮะช่วยพี่นะครับได้รถสวยๆพร้อมใช้แน่นอนนะครับที่นี่นะครับรถบ้านสมชายนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับอ่าวันนี้รถสวยๆพรีเมียมนะครับอยู่ตรงหน้าพี่แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ